โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับดูแล้วอิน ก็อาจจะยังไม่ค่อยหายไข้เท่าไหร่เลยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่รอคอนเทนต์ผมอยู่นะครับ ก็อาจจะขอพักสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ในวันนี้คิดว่าอ่ะดีขึ้นแล้วก็เลยลองหาหนังดูซะหน่อยครับ ก็เลื่อนไปก็เจอว่า อ้าว The Conjuring เข้า HBO Max แล้วนี่ ก็เลยเข้าไปดูซะหน่อยครับ ก็มาตอบคำถามเลยว่า Conjuring เนี่ยภาคสุดท้ายเนี่ยสนุกไหม ผมบอกก่อนว่าผมเป็นคนไม่ค่อยชอบดูหนังผีเท่าไหร่ครับ เพราะเป็นคนกลัวผี แต่ว่าก็ชอบหาความตื่นเต้นครับ ในบางโอกาสก็จะเลือกหนังผีสักเรื่องหนึ่งเนี่ยมาดูเพื่อแบบว่าเฮ้ยมันตื่นเต้นเว้ยเอออะไรทำนองนี้นะครับ โอเค กลับมาตอบคำถามก่อนมันสนุกไหม ส่วนตัวผมคนที่ไม่รู้ว่า The Conjuring ภาคสุดท้ายเนี่ยเล่าเรื่องอะไร แล้วก็ไม่ค่อยได้ชอบดูหนังผี ผมตอบเลยว่ามันสนุกครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ชอบหนังผีเหมือนผม แต่ว่าหาอะไรดูเพื่อความตื่นเต้นเนี่ยยอมรับเสียหน่อยนะครับ ยอมรับก่อนนะครับว่ามันอาจจะอืดสักเล็กน้อย เพราะว่าหนังผีเนี่ยนะครับ ผมก็ต้องบอกก่อนว่าหนังในแต่ละเรื่องเนี่ยมันต้องใช้ในการปูเนื้อหารวมถึงสะสมความรู้สึกกดดัน และเรื่องราวต่างๆ เพื่อให้ไปถึงจุดไคลแม็กซ์และตีเราแสกหน้านั่นเองครับ ผมยอมรับว่าหนัง The Conjuring เนี่ยผมอะดูภาคหนึ่งภาคสองและในความรู้สึกส่วนตัวนะ ผมชอบภาคสองมาก มันมันกระแทกใจผมมาก และภาพยังติดตาขนาดผมไม่ได้ดูมาหลายปีแล้ว ผมก็ยังรู้สึกว่า The Conjuring สอง เนี่ย การที่ต่อสู้กับผีแม่ชีเนี่ย มันกลายเป็นว่ามันเป็นอะไรที่มันโหดสะใจลึก แล้วก็ได้ความรู้สึกที่แบบโหนี่มันคือหนังไล่ผีที่ควรจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือความรู้สึกที่ผมได้ดู The Conjuring แต่ภาคเนี้ยครับผมให้คำผมให้คำว่าสนุก แต่มันไม่ถึงที่สุดเท่าที่ผมคาดหวังรวมถึงรู้สึกแบบเดียวกับภาคสองรวมถึง The Conjuring หนึ่ง ที่มันทำได้ดีมากๆ ในภาคที่สามเนี่ยผมยังไม่ได้ดู ผมก็ลืมไปแล้วมันมีภาคสามด้วยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย เอางี้ คือเรื่องนี้ครับมันเป็นภาคสุดท้าย มันดีไหม มันดีในระดับหนึ่ง ผมที่เป็นแฟน The Conjuring ไหม ก็อาจจะแค่ครึ่งตัวแล้วกัน ไม่ได้ติดตามในจักรวาล The Conjuring ทุกเรื่อง ผมดู Annabelle ผมดู The Nun แต่ก็ไม่ได้ดูเรื่องอื่นๆ ที่มากไปกว่านั้นนะครับ ก็ต้องยอมรับผมก็เป็นแฟนครึ่งหนึ่งแล้วกัน อาจจะไม่ได้กล้ายอมรับว่าเป็นแฟนจริงๆ แต่ก็คาดหวังในตัวแฟรนไชส์ The Conjuring ค่อนข้างสูง หนังเรื่องนี้มันไม่ได้ตีเอ่อให้ผมรู้สึกแบบเดียวกับ The Conjuring สอง ที่ผมรักมันมาก ผมชอบมันมาก เป็นหนังไล่ผีที่ผมรู้สึกว่าผมอยากดูการไล่ผีของโป๊ปเนี่ย ก็เพราะว่าหนัง The Conjuring เลย หนังเรื่องนี้ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกอย่างนั้นครับ แต่มันสนุกในระดับหนึ่งแล้วกัน ทำให้ผมรู้สึกว่า เออเว้ย มันก็ไม่ได้แย่ แต่มันก็ไม่ได้ดีที่สุด ใครที่อยากจะย้อนรำลึกถึงความหลังก็ดูได้ครับผมเรื่องนี้ รวมถึงหาอะไรหลอนๆ ก็สามารถดูได้เช่นกัน ผมจะบอกอย่างนี้ก่อนว่า ผมเนี่ยเป็นคนที่ว่าไม่ได้อยากจะตัดสินว่าหนังเรื่องหนังผีเนี่ยมันหลอน มันขนาดไหน เพราะว่าผมเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยครับมีระดับความกลัวผีไม่เหมือนกัน มีความชอบในสิ่งเหนือธรรมชาติที่ไม่เหมือนกันถูกไหมครับ ดังนั้นแล้วคุณน่ะผมก็อย่างที่ผมบอกเสมอถ้าคุณมีเวลาคุณควรจะไปดูมาด้วยตัวเอง อันเนี้ยผมมาแนะผมมาดูแล้วผมรู้สึกอินว่าเฮ้ยเนี่ยมันดีนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ทำให้เรารู้สึกเท่า The Conjuring สอง อ่าเอาอย่างงี้แล้วกัน ก็เป็นการแชร์และแบ่งปันกัน ดังนั้นใครที่ดู The Conjuring ภาคสุดท้ายแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกับผมแล้วเดี๋ยวเราหยิบคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ โอเคก็เป็นการตอบคำถามไปนะครับว่ามันสนุกยังไงมันสนุกไหมผมสำหรับส่วนตัวผมสรุปว่ามันสนุกอยู่ในระดับดีแต่ไม่ถึงขั้น The Conjuring หนึ่ง และ สอง ยิ่ง The Conjuring สอง ผมเชื่อว่าใครก็ตามที่ได้ดู The Conjuring สอง เนี่ยมันอยู่ใน tier list ที่คุณดูหนังผีในการไล่ผีเนี่ยมันอยู่อันดับต้นๆของใครหลายๆคนแน่นอน ซึ่งเรื่องนี้มันไม่ได้ขึ้นไปอยู่ในอันดับนั้นได้เลย แต่บางคนอาจจะชอบแนวนี้ก็ได้ ส่วนใครที่ไม่ค่อยไม่ชอบได้ดูไม่ได้ดูหนังผีเลยหรือว่านานๆดูทีเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าหนังในความยาวสองชั่วโมงกว่าเนี่ยมันมีความยืดไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งมันมันมีความรู้สึกอย่างนั้นนะครับคือ ถามว่าหนังใช้เวลาปูเรื่องนานไหมส่วนตัวผมผมตอบว่านานครับแต่สำหรับคนอื่นผมไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะอันนี้ก็เป็นภาพรวมโดยรวมแล้วกันนะครับโอเคใครที่ต้องการมาฟังรีวิวแบบสั้นๆรวมถึงตอบคำถามว่ามันสนุกไหมเนี่ยก็ขอตัดจบกันเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในลำดับต่อมาครับยังตามธรรมเนียมของเรานั่นเองครับคือเวลาเราดูหนังเนี่ยเราอินกับเรื่องไหนเราจะมาพูดคุยกันครับผมใครที่ไม่ต้องการโดนสปอยก็สามารถจบตรงนี้ได้เลยนะครับขอบคุณที่ดูมาถึงตรงจุดๆนี้ด้วยสำหรับใครที่ต้องการดูว่าผมได้อะไรจากหนังเรื่องนี้บ้างรวมถึงมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจมาพูดคุยกันก็มารับชมกันต่อได้เลยครับ ในลำดับแรกครับผมในตอนที่ผมดูเรื่อง The Conjuring เนี่ยภาคสุดท้ายเนี่ยผมก็ต้องย้อนความนิดหนึ่งว่าผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยอีกเช่นเคยครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าเราก็เป็นคนทำงานนะครับก็ยังเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนกับพวกคุณทุกท่านที่กำลังดูอยู่เนี่ยแหละหรือรวมถึงเด็กๆน้องๆหรือพี่ๆที่เคยเกษียณแล้วก็ เหมือนกันนะครับเราก็ทำงานใช่ไหมครับดังนั้นแล้วเราเป็นคนชอบดูหนังแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการดูหนังเนี่ยเราจะดูตั้งหน้าตั้งตาดูเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับเราก็ต้องหาเวลามาดูดังนั้นแล้วบางเรื่องเนี่ยผมอาจจะได้ไม่มีข้อมูลรวมถึงแบบไม่ได้มีอะไรที่อาจจะมาให้คุณผู้ชมได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไรก็อาจจะมีแต่แค่ความรู้สึกล้วนๆเลยก็แล้วกันส่วนใครอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมรวมถึงมีข้อมูลเรื่องไหนน่าสนใจก็อย่าลืมมาพิมพ์คอมเมนต์ให้ผมได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับคุณผู้ชมคนอื่นด้วยแล้วกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณจริงๆอย่าลืมคอมเมนต์คุยกัน พอผมไม่รู้อะไรเลยเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันจะมีความเอ่อปะติดปะต่อเนื้อเรื่องแรกๆเนี่ยนานสักนิดหนึ่งนะครับผมก็ใช้เวลาดูไปเนี่ยสักพักเลย จนผมรู้สึกว่าเออเฮ้ยแหมบางทีเราก็ควรจะหาข้อมูลก่อนดูก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ไม่งั้นนี่ก็ต้องมานั่งลุ้นอยู่ตั้งนานว่ามันเล่าอะไรนะเรื่องนี้มันเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาถึงหัวข้อแรกที่ผมจะพูดถึงแล้วกันหนังเนี่ยนะครับก็เปิดตัวมาสไตล์เดิมเลยของจักรวาล The Conjuring นะครับคนเรียกผีเนี่ยนะครับจะเปิดตัวด้วยคดีก่อนแล้วตามด้วยเอ็ด โรเบิร์ต ลอเรน วอร์เรนเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือภาคนี้ก็เหมือนกันครับเปิดตัวด้วย วัยหนุ่มของเอ็ดและลอเรน วอร์เรนที่ ได้เข้าไปปราบผีครั้งแรกเลยเป็นเหมือนแบบเปิดซิงเลยที่จะต้องไปปราบผีเลยแล้วก็เหมือนแบบมีเหตุการณ์ที่จะต้องทำให้เอ่อ ลอเรนเนี่ยนะครับ กับวอร์เรนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคนไหนชื่อลอเรนวอร์เรนนะ คือผมก็ดูอย่างเดียวเลยต้องขออภัยด้วยนะเอาเป็นว่าภรรยาเนี่ยนะครับคนเป็นภรรยาเนี่ยเกิดกำลังท้องอยู่ในคดีแรกแล้วก็เหมือนแบบเจอปีศาจตนแรกเลยแล้วไอ้ปีศาจตรงเนี้ยก็เหมือนแบบทำอะไรสักอย่างนี่แหละจนจนลูกในท้องเนี่ยคลอดก่อนกำหนดนะครับแล้วก็ไปหาหมอไปทำคลอดผลปรากฏว่าลูกเกิดเสียชีวิต พอลูกเกิดเสียชีวิตขึ้นมาเนี่ยครับมันก็เป็นเรื่องที่พ่อคนเป็นพ่อคนเป็นแม่เนี่ยไม่สามารถรับได้อยู่แล้ว มันก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่หนังนำเสนอออกมานั่นคือคำว่าปาฏิหาริย์ครับคุณผู้ชม ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าในณเวลานั้นน่ะพอลูกหัวใจไม่เต้นเนี่ยนะครับ เอ่อคนเป็นแม่เนี่ยครับก็เรียกร้องหาพระเจ้าเรียกร้องบอกว่าอย่าเอาลูกฉันไป ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ว่าถ้าเกิดคนอย่างเราเองเราคงเชื่อแบบว่ามันจะมีไหมเราอยากให้มันมีปาฏิหาริย์เพราะว่า เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยครั้งมากครับในโลกปัจจุบันเราแค่เราอาจจะไม่ได้รู้มันแค่นั้นเองคนที่สูญเสียลูกไประหว่างการคลอดเนี่ยก็เยอะมากๆซึ่งในปัจจุบันเนี่ยแม้ว่าวิทยาการเราจะดีขึ้นแค่ไหนเนี่ยเรื่องเหตุการณ์แบบนี้ก็ยังเกิดครับซึ่งตอนนั้นน่ะเราคนดูอะเราก็ย่อมอยากเอาใจช่วยอยู่แล้วซึ่งมันก็เกิดอย่างนั้นจริงๆครับ ในหนังเรื่องนี้ครับก็ได้นำเสนอเรื่องของปาฏิหาริย์ให้เราได้เห็นเลยซึ่งผมก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากที่ผมคิดว่าอาจจะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมที่ได้ดูเรื่องนี้แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องของปาฏิหาริย์เรื่องแบบนี้บ้างคุณผู้ชมยังเชื่อในสิ่งที่ว่า ปาฏิหาริย์เนี่ยมันยังมีจริงหรือเปล่าในทศวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย เพราะผมเชื่อว่าเด็กหลายๆคนเนี่ยที่เกิดมาในยุคหลังๆเนี่ยคำว่าปาฏิหาริย์สำหรับพวกเขาเนี่ย อาจจะไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์เท่ากับสมัยก่อนรวมถึงต้องเป็นคนที่เจอเท่านั้นถึงจะรู้จักคำว่าปาฏิหาริย์เนี่ยมันมีจริง อ่านะครับอันนี้ก็เรื่องนี้น่าสนใจคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันครับ ลำดับต่อมาครับผมก็พอมีลูกใช่ไหมครับพอคนมีลูกเนี่ยครอบครัวเอ็ดและลอเรนวอร์เรนเนี่ยมีลูกก็ได้ใช้ชีวิตนะครับผมใช้ชีวิตเลี้ยงลูกมาด้วยแล้วก็ได้ไปทำคดีต่างๆด้วยคราวเนี้ยมันก็มีฉากกินอาหารใช่ไหมครับมีฉากกินอาหารขึ้นมาแล้วก็ เหมือนแบบว่าย้อนอดีตให้เห็นว่าตอนที่ลูกของเอ็ดและลอเรนเนี่ยยังเด็กเนี่ยยังเด็กๆเนี่ยนะครับก็ วิ่งมาหาคนเป็นแม่แล้วบอกว่าเห็นภาพไม่ดีเลยเห็นผีเห็นสิ่งที่ไม่อยากเห็นอะไรเงี้ยซึ่งคนเป็นแม่ก็บอกว่า เราต้องจัดการมันเราต้องผลักดันมันออกไปเดี๋ยวเราเลือกที่จะเป็นแบบนั้นได้ซึ่งพอผมดูซีนเนี้ย ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย บางทีอะการเห็นผีเนี่ย หรือว่ามี มี Sixth Sense เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เรื่องดีเสมอไปนะครับคุณผู้ชม ต้องบอกก่อนว่าคนบางคนนะครับไม่ได้อยากจะมีอภินิหารรวมถึงแบบไม่ได้จะมีเอ่อ Sixth Sense ที่แบบเหนือกว่าคนอื่น บางทีชีวิตของเราเนี่ยที่มีชีวิตกันอยู่ได้ทุกวันเนี้ยก็เป็นอาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้ที่เราไม่ไม่ได้มองเห็นมิติอื่น ไม่ได้มองเห็นสิ่งลี้ลับ เพราะการใช้ชีวิตทุกวันนี้ก็ลำบากพอแล้วนะครับ แล้วคิดดูว่าเปิดประตูบ้านออกไปแล้วต้องเจอผีสางนางไม้เดินออกมาโบกมือทักทายรวมถึงแบบมาทำหน้าตาจิ้มลิ้มหลอกกันเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องดีสำหรับคนทั่วไปรวมถึงแบบหลายๆคนนะครับผมก็เลยคิดว่าเรื่องแบบเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ว่าเออนะคนบางคนเลือกไม่ได้แต่คนบางคนก็อยากที่จะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตอนเด็กๆอะผมอะโคตรอยากมี Sixth Sense เลยคุณผู้ชมเชื่อไหมผมเคยแบบไปศึกษาหาข้อมูลเลยว่าเฮ้ยเราจะทำไงให้เราเห็นผีวะเพราะว่าตอนนั้นน่ะสำหรับผมผมรู้สึกว่าการเห็นผีแม่งโคตรเท่เลยเว้ยคุณผู้ชมดูอย่างเอ็ดและลอเรน วอร์เรนดิดูดิคือแบบเอาอุปกงอุปกรณ์ไปเห็นในสิ่งที่ไม่เห็นน่ะคือคือด้วยความเป็นเด็กอะ ผมก็รู้สึกว่ามันเท่ แล้วพอยิ่งโตขึ้นมาเราก็ยิ่งรู้สึกว่าเออเฮ้ยบางทีสวรรค์เขาอาจจะแบบเออไม่ได้อยากให้คนเห็นมิติอื่นมากเกินไปก็เพราะว่าบางคนบางคนจิตใจมันรับไม่ไหวอะนะครับเออเรื่องนี้ก็น่าสนใจผมก็เลยหยิบยกมาพูดคุยสักเล็กน้อยแล้วกันว่าเห็นผีเนี่ยมันดีหรือไม่ดีกันแน่นะครับคุณผู้ชมส่วนอันดับต่อมาครับผมก็คือความเชื่อเรื่องผีแล้วกัน ความเชื่อเรื่องผีอะมันลดน้อยลงไปครับต้องยอมรับว่าในยุคปัจจุบันนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ว่า ถามว่าเชื่อเรื่องเล่นของผีสางนางไม้รวมถึงความเชื่อในยุคอดีตเนี่ย เอาเอาเป็นส่วนตัวผมแล้วกันคนอื่นผมไม่แน่ใจแต่ว่าส่วนตัวผมอะผมก็เป็นเด็กยุค Gen Z แล้วกัน ผมมองว่าเรื่องพวกเนี้ยต้องเป็นคนที่เคยเจอมันจริงๆต้องเคยเป็นคนเห็นผีต้องเคยเป็นคนโดนของรวมถึงต้องเป็นคนที่เผชิญหน้ากับสิ่งลี้ลับรวมถึงการรับของส่งของอะไรต่างๆนานาผมเชื่อว่าคนกลุ่มเนี้ยครับยังมีอยู่รวมถึงยังมีสิ่งลี้ลับต่างๆอยู่แต่ในยุคปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีรวมถึงนวัตกรรมต่างๆเนี่ยมันก้าวหน้าจนทำให้เด็กอย่างผมอะไม่ได้มีความอินในเรื่องพวกนั้นเสียก่อนสังเกตไหมครับว่าในหนัง เรื่องของความเชื่อเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปในยุคแบบหลังๆสักหน่อยในยุคที่ยังมีหมอตำแยในยุคที่ยังมีเสือในยุคที่ยังมีแบบคาถาอาคมอะยุคนั้นนะครับยังเป็นยุครุ่งเรืองของพวกอ่าสิ่งลี้ลับแต่พอมายุคปัจจุบันเนี่ยครับถามว่ายังรุ่งเรืองไหมมันยังรุ่งเรืองแต่ว่าด้วยเอ่อผมเข้าใจผมใช้คำว่าอะไรดีอะด้วยยุคของปัจจุบันครับแสงแห่งความแห่งแสงแห่งโลกทศวรรษใหม่เนี่ยมันเจิดจ้าเสียเหลือเกินจนบกบัง บดบังเรื่องของพวกเนี้ยลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆจนทำให้ความเชื่อในบางคนลดน้อยถอยลงไปก็ต้องบอกว่าคนที่ไม่เชื่อก็ไม่ก็อย่าลบหลู่ดีกว่าเพราะคนที่เชื่อเนี่ยคือคนที่เจอมากับตัวรวมถึง ต้องเป็นคนที่เจอเท่านั้นถึงจะเขารู้และเข้าใจความรู้สึกของคนเหล่านั้นครับ ถามว่าผมชอบฟัง The Ghost ไหมผมชอบนะครับ และผมก็เชื่อว่าในหลาย ๆ เรื่องเนี่ยมันมีทั้งเรื่องจริงเรื่องไม่จริงแตกต่างกันไปอยู่ที่วิจารณญาณแต่ละคนแล้วกัน แต่ผมเชื่อว่าเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเรื่องราวที่อาจจะเป็นจริงก็ได้ เพราะคนเหล่านี้เขาเคยเจอมาเขาก็จะพูดอย่างนั้นว่าเขาเจออย่างนั้น แต่คนที่ไม่เคยเจอครับเขาก็จะไม่เชื่ออย่างนั้นอยู่แล้ว ดังนั้นแล้วสองสิ่งเนี้ยผมว่าอย่างที่พี่แจ็คเขาชอบพูดเสมอว่าเอ่อบางทีเราฟังแค่เป็นเรื่องรอบกองไฟก็พอ แต่คนบางคนที่เจอเนี่ยมันก็เขาเรียกว่าไงอะ เขาก็มีความเชื่อของเขาแล้วกัน ย้อนกลับมาครับ มาคำตอบของเราว่าไอ้ความเชื่อเรื่องผีมันลดน้อยลงไปเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันจริงอยู่ส่วนหนึ่งเพราะคนปัจจุบันเนี่ยอะใครก็ตามที่อายุ ยี่สิบ บวกขึ้นไปนะตอนนี้นะจนถึงอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ก็ตามที่ใครดูคลิปผมแล้วกันจนมาถึงตอนเนี้ยคุณผู้ชมคอมเมนต์หน่อยว่าคุณผู้ชมอะเชื่อเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนอะหนึ่งเรื่องทำของสองการเข้าวัดสามเรื่องของการเรื่องของศาสนาสี่เรื่องของผีสางนางไม้ห้าเรื่องของ เอ่อความเชื่อในยุคเก่า ในห้าเรื่องเนี้ยคุณผู้ชมเชื่ออย่างไหนบ้างคุณผู้ชมไม่เชื่ออย่างไหนบ้างคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมมาแบ่งปันความคิดเห็นกันต้องขอบอกแต่ขอบอกก่อนนะครับว่าช่วยคอมเมนต์กันอย่างสุภาพด้วยนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกแล้วทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดและเห็นต่างครับผมโอเคไปลำดับถัดไปกันดีกว่า ตุ๊กตาเนี่ยมันน่ากลัวนะครับผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่ ดู Annabelle แล้วกลัวนะครับเพราะว่าผมไม่เคยชอบตุ๊กตาเลยยอมรับตรงๆตั้งแต่ Barbie แล้วนะครับ Barbie เนี่ยไม่ใช่ Barbie สิ Barbie มันก็น่ารักแหละแต่ผมก็ยอมรับว่าผมก็กลัวแหละตุ๊กตาผมสีทองอะนะแล้วก็มีมันจะมีอยู่ช่วงนึงที่เขาเลี้ยงตุ๊กตากันนะเออผมกลัวเว้ยคุณผู้ชม คือเหมือนเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าไงเหมือนคนกลัวตัวตลกอะเออผมก็กลัวตัวตลกมันเป็นความรู้สึกตั้งแต่เด็กแล้วว่าเราไม่ชอบตุ๊กตาเราไม่ชอบตัวตลก มันอย่างอิฐเนี่ยอืมอิฐนี่ก็ต้องไปดูผมยังหาเวลาไปดูไม่ได้เลยที่เป็นซีรีส์เนี่ยก็เดี๋ยวแวะไปดูกันสักหน่อยแล้วกันแล้วเดี๋ยวมาคอมเมนต์ให้ฟังว่าเป็นไงอืมกลับมาที่ตุ๊กตาก่อน <coughs> คือตุ๊กตาเนี่ยนะครับ ผมอะดูเรื่องเนี้ยแล้วมันกลายเป็นว่ามันเอามันเอาไอ้ตุ๊กตาที่เป็นผมเปียที่เรียกแม่จ๋าแม่จ๋าเชี่ยแม่งโคตรหลอน คือคือความรู้สึกผมอะผมแม่งไม่กลัวผีกลัวปีศาจเลยนะกูกลัวไอ้ตุ๊กตาห่าเนี่ยมากกว่าผีไอ้ชิบหายคือคือเนี่ยคนเราอะครับมันจะมีความกลัวใต้จิตใต้สำนึกอยู่ในใจแล้วพอเราเห็นเรื่องพวกเนี้ยเราจะรู้สึกว่าอื้อฮือแม่งเอ๊ยกู มันน่ากลัวมากเลยนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมกลัวไอ้ถ้าคุณผู้ชมกลัวตุ๊กตาฝากคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับเรื่องนี้ผมอยากหยิบยกขึ้นมาคุยเพราะว่า คือคือส่วนตัวเป็นคนที่กลัวตุ๊กตา มากๆเลยนะครับยิ่งแบบ เป็นตุ๊กตาเก่าๆฝุ่นเกาะๆหน่อยนะแล้วยิ่งอื้อฮือเอางี้อย่าว่าแต่ตุ๊กตาที่เป็นไอ้พวกตุ๊กตาเด็กเล่นเลยคุณผู้ชมเคยรู้สึกไหมครับว่าเมื่อไรก็ตามที่เราเห็นตุ๊กตา อ่าหุ่น หรือว่าตุ๊กตาที่เอางี้คุณผู้ชมเคยไปวัดแล้วคุณผู้ชมเคยเห็นพวกแม่ตะเคียนใช่ไหมครับอันนี้ผมไม่ได้ลบหลู่นะผมบอกก่อนคือคุณผู้ชมจะรู้สึกว่ามันมันน่ากลัวอยู่ในระดับหนึ่งใช่ไหมครับผมอะผมคนหนึ่งที่ผมเป็นอะไรที่ผมรู้สึกกลัวเรื่องพวกนี้มากๆเลยนะครับใครคิดเห็นแบบเดียวกับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันนะครับผม มาถึงสุดท้ายครับผมก็คือความตายครับ รับรู้ถึงคุณค่าของชีวิต ในหัวข้อเนี้ยครับผมยกขึ้นมาเพราะอะไรเพราะว่า ตอนนั้นที่ผมดูเนี่ย มันมีฉากที่ว่าลูกเขยเนี่ยมาคุยกับพ่อตาใช่ไหมครับเพราะว่าจูดี้เนี่ยเป็นลูกของเอ็ดและลอเรนวอร์เรนใช่ไหมครับแล้วก็เธอก็ไปมั่นหมายกับผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนเนี้ยแกเคยเป็นตำรวจครับแล้วเอ่อ พ่อตาเนี่ยก็ถามลูกเขยคนเนี้ยว่าเออทำไมถึงเลือกเป็นตำรวจเห็นลูกสาวบอกว่าเธอเคยเป็นตำรวจ อ่าลูกเขยก็เลยบอกว่าคือตอนนั้นน่ะผมก็ได้รับสายด่วนแล้วก็ไปตรวจบ้านหลังหนึ่งเพราะว่าบ้านหลังนั้นกำลังทะเลาะกัน ผมก็เดินเข้าไปแล้วก็ไปเคาะประตูผลปรากฏว่าไอ้คนที่อยู่ข้างในอะครับมันยกปืนลูกซองขึ้นมาจ่อหน้าแล้วลั่นไก ซึ่งพอผมได้สผมได้ยินเสียงลั่นไกดังแก๊ก แล้วผมก็ได้สติผมก็เลยเข้าจับกุม ซึ่งพอหลังจากกุจับกุมแล้วก็จัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วอะ เพื่อนคู่หูของผมอะก็เดินมาบอกผมว่าผมอะตายไปแล้วนะ เพราะว่ามีการลั่นไกจริง ซึ่งพอณเวลานั้นน่ะผมก็คิดได้เลยว่า ผมอาจจะไม่มีโอกาสได้มาแต่งงานผมอาจจะไม่มีโอกาสได้ มีลูก ผมอาจจะไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตผมอาจจะไม่มีโอกาสได้มีความสุข คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าแค่ keyword ตรงเนี้ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้แม่งดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับหนังเรื่องนี้ทั้งเรื่องพยายามนำเสนอเรื่องของครอบครัวรวมถึงความรักของกันและกัน ที่ต้องต่อสู้กับปีศาจ ผมรู้สึกว่า keyword ตรงเนี้ยมันอินกับผมมากๆตรงไหนรู้ไหมครับตรงไหนตรงที่ว่า คนเราบางคนนะครับ ไม่เคยรับรู้ถึงคุณค่าของชีวิตเลยจนกระทั่งเราเสียมันไป คำโบราณเขาถึงได้บอกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ในยุคในโลกของผมปัจจุบันเนี่ยนะครับเราพูดถึงความตายกันน้อยเกินไปเราบอกรัก คนที่เรารัก น้อยเกินไปเราแสดงออกถึงว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ยังมีเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน มันกลายเป็นว่า เราแสดงออกถึงความรักกันให้กันและกันน่ะน้อยเกินไป แล้วเราก็ไม่รู้เลยนะครับว่าชีวิตเราแม่งจะแน่นอนแค่ไหนบางทีแม่งพรุ่งนี้อาจจะไม่ตื่นด้วยซ้ำรวมถึงพรุ่งนี้เราบอกรักกันวันนี้รวมถึงแบบเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ค่อยกอดกันเดี๋ยวไว้ค่อยบอกว่าเออวันนี้รู้สึกยังไงนะเดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวค่อยบอกจนกลายเป็นว่าไอ้คำว่าเดี๋ยวค่อยเนี่ยครับกลายเป็นสหนึ่งในสิ่งที่คนมีชีวิตอยู่เสียใจมากๆเมื่อคนที่ตายไปแล้วจากเราไป มันกลายเป็นว่าโอ้โฮ keyword ตรงนี้ผม ชอบมันมากๆเลยครับโอเคครับผมนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้กล่าวถึงไปใน ที่ผมได้จากเรื่อง The Conjuring ภาคสุดท้ายแล้วกันนะครับผม โอเค นี่ก็ผ่านกันมา สิบแปด นาทีแล้วครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปเราแล้วกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็อย่างเช่นเคยครับ เราจะมานำคอมเมนต์ที่ยังไม่ได้ตอบมาพูดคุยกันนะครับผม เอ่อ ไหนดูหน่อยซิ ขอเวลาสักครู่นะครับ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าคอมเมนต์ไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับ อ่ะ ก็มีคอมเมนต์ที่ผมยังไม่ได้ตอบอยู่ประมาณ สองสาม ข้อนะครับผม มาเริ่มกันที่ อ่า ในคลิปของทำไมต้องดูยุทธศาสตร์อำนาจล้างโลกครับ ก็มีคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะเข้าเรื่องสักที โอ้ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ยอมรับเลยว่าไอ้คลิปนั้นน่ะ ผมแม่งพูดอ้อมจริงๆ แล้วรู้สึกแบบ คือด้วยความมันอินน่ะ ผมก็จะพูด พูดอยู่อย่างนั้นน่ะ เน้นอยู่อย่างนั้นนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็นำตรงจุดนี้มาพัฒนาต่อนะครับ ถ้าคุณดูคลิปเนี้ยคุณจะรู้สึกว่า เอ้ย ตอบเร็วตอบช้าหรือว่าพูดวกวนอยู่ไหม ก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค มาถึงลำดับถัดมาดีกว่า เขาบอกว่ามีคอมเมนต์ว่าในคลิปของ Bob Land นะครับ ที่ผมเพิ่งได้ลงไปเมื่อคลิปล่าสุดเนี่ย เขาบอกว่า อธิบายตอนจบ ห้า นาทีสุดท้ายก่อนจบซีซั่นให้ผมด้วยนะ ผมรู้สึกว่าอีหยังอยู่ โอเคครับ คอมเมนต์นี้ดีมากเลย เอางี้ คือตอนนี้ผมดูได้หก หก อี พี แล้ว มันดันคือผมป่วยหนักมาก ช่วงหลังมาเนี่ย ผมก็เลยค้างไว้อยู่ ยอมรับว่าผมชอบนะ เพราะว่าผมเป็นแฟน Godfather มาก่อน แล้วผมก็ชอบเรื่องนี้ ก็จะพยายามดู รีบดูให้จบแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์นี้มากเลยนะ ผมก็อยากลุ้นเลย พอคุณบอกว่าตอนจบเนี่ยมันอีหยังเนี่ย ผมเริ่มลุ้นแล้วว่าอยากจะได้ดูอะไร โอเคครับ คอมเมนต์ถัดมาครับ เขาบอกว่า เอ่อ ใน ในคลิปเดิมนะครับ Mobland เนี่ย เขาบอกว่าแนะนำให้ดูเสียงอังกฤษครับ สำเนียงมันเพิ่มความสุขให้เราอีกเยอะมาก อู้ อันนี้ดีมากๆเลยครับ เพราะว่าผมอะเลือกดูพากย์ไทยอะ ผมไม่ได้เลือกดู เพราะว่าผมกดเข้าไปใน เอช บี โอ อะ มันก็มีให้เลย แล้วเราก็ดูแล้วผมรู้สึกว่า เฮ้ย เออ พากย์ไทยแม่ง พากย์ไทยก็ถึงใจเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็เลยพูดถึงในคลิปนะครับว่าผมชอบพากย์ไทยยังไง แต่ว่าพอมีคอมเมนต์เนี่ย ผมรู้สึกว่า เออว่ะ อันนี้น่าสนใจ เดี๋ยวอาจจะ อาจจะหลังๆอาจจะลองไปเปลี่ยนเป็นซับดูนะครับ หรืออาจจะ อาจจะดูพากย์ไทยจบก่อน แล้วไปดูซับอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมลองดูแล้วกันนะครับคุณ อันนี้ขอบคุณมากๆที่มาแบ่งปันเรื่องดีๆให้กันนะครับผม โอเค ลำดับถัดมาครับ คือปิดสะพานปล้นนะครับ ในคลิปปิดสะพานปล้น ปล้นเนี่ยมันก็บอกมีคนบอกว่าฉากแอคชั่นแทบไม่มี พอ ซี จี ก็ยังลอย ทั้ง ซี จี ปืน น้ำหนัก โอ้โห นี่หนัก หนักสุดๆเลย เออ ไอ้น้ำเนี่ย ไอ้ ซี จี ปืนกับน้ำเนี่ย ผมว่าแม่งเหมือนไอ้ ไอ้ ไอ้ เขาเรียกนะ ไอ้พวกหนังสู้กับจระเข้อะ โอ้โห โคตรเหมือนอะ มันลอยแบบ โอ้ ยุคนั้นน่ะ นี่ยุคไหนแล้ว ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วอะ มึงยังสร้างอย่างงี้อีกเหรอ นะครับ ก็คือเขาก็คอมเมนต์ต่อนะครับ เนื้อเรื่องก็ไม่มีอะไร ผมว่ามันยิ่งกว่าหนังเกรดบีนะ เออ จริง คือแบบ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาใช้คำว่าเกรดบีแบ่งยังไงนะ เออ โอเค มาต่อครับ เหมือนหนังตาม YouTube อะ ไม่เข้าใจว่าดูอะไรอยู่ เห็นดาราดังก็นึกว่าพอจะได้ แต่พอถึงฉากแอคชั่นแรกปุ๊บเนี่ย คิดในใจเลย ปิดตอนนั้นทันไหมวะ พอดูจบก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรเลยจริงๆครับ โอ้ คุณผู้ชม นี่แหละครับ นี่คือสิ่งที่ว่าเราควรจะแบ่งปันกัน ผมเห็นด้วยเลยนะคุณผู้ชม คนคนนี้เขาได้ไปดูหนังจริง ๆ แล้วความรู้สึกเขาอะก็ได้มาคุยกับพวกเราเนี่ย นี่มันคือสิ่งที่ดีมากๆเลย ผมอยากให้คุณผู้ชมที่ฟังคลิปผมรวมถึงได้มาฟังช่วงเนี้ย ก็อยากจะมาคอมเมนต์คุยกันเนี่ย ผมชอบอย่างเงี้ย คือเห็นไหมครับว่าพอเราได้ไปดูมันจริงๆอะเราจะรู้ว่า อ๋อ เออนะมันมี ซี จี ลอยจริงๆนะ มันมีอย่างงี้นะ แล้วคือเราก็อยากปิดแต่เราก็ด้วยความที่ว่าเราเป็นนักดูหนังอะ เราก็ต้องดูมันให้จบ เพราะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่กำลังรอเราอยู่คืออะไร ความสนุกอะครับ มัน มัน มันเป็นสิ่งอย่างเงี้ยครับ เราไม่รู้ว่าหนังเรื่องนั้นจะให้อะไรเรา แต่พอมันให้มาแบบเนี้ย เราก็ไม่อยากได้ถูกไหมครับ โอเคครับผม อันนี้ก็ขอบคุณคอมเมนต์นี้มากๆเลยนะครับผม ในลำดับต่อมาครับ คลิปเดิมเลย ไอ้ปิดสะพานปล้นครับ เขาบอกว่าหนังอะไรก็ไม่รู้ ดูอังกอร์ยังมันกว่า โอ้โห อันนี้คอมเมนต์นี้ตรงมากครับ อันนี้ดีมากเลยคุณผู้ชม จริงๆนะ ผม ผมก็เป็นคนหนึ่งในคนที่ทันอังกอร์นะ อาจจะดูด้วยแหละ ผม ผมไปดูมาด้วยแหละ คือจริงๆนะ มัน มัน คือหนังไอ้ปิดสะพานปล้นเนี่ย คือมัน มันแย่มากจริงๆอะคุณผู้ชม ผม ผม ผมไม่อยากจะว่าแล้ว ผมว่าใน ใน ในคลิปมันเยอะเกินไปแล้ว โอเค ก็ต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ที่ว่าได้มาคอมเมนต์คุยกัน ก็ผมได้ อ่า กดไลค์ไว้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมจะนำคอมเมนต์มาพูดคุยกันในนี้นะครับผม ก็ ก็ถือเวลาอันสมควรแล้วนะครับว่าก็ โอ้โห ยี่สิบสอง นาทีกว่าแล้ว ใครต้องการน้ำ ใครต้องการเนื้อก็เลือกดูกันเลยนะครับผม โอเค ในลำดับสุดท้ายนี้ก็อย่างที่ผมบอกเช่นเคยครับว่า คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณมีเวลาเนี่ย คุณผู้ชมก็ควรจะไปพิสูจน์มันด้วยตาเนื้อของคุณเอง ไม่ว่าคุณจะเลือกฟังรีวิว คุณจะเลือกฟังสปอย หรือฟัง หรือเลือกดูเนื้อหาต่างๆเนี่ยมากน้อยแค่ไหน แต่สุดท้ายแล้วเมื่อไรก็ตามที่คุณผู้ชมได้ไปดูมันด้วยตาเนื้อของคุณผู้ชมเองเนี่ย สิ่งที่คุณผู้ชมได้ในระหว่างดูและตอนนั้นน่ะ มันคือสิ่งที่มาจากใจและความรู้สึกณเวลานั้น แล้วการที่คุณได้เอา เอาความรู้สึกรวมถึงการอยากพูดอยากมันอยากจะระบายมันออกมาเนี่ย แล้วมาคุยกับผมเนี่ย รวมถึงมาคอมเมนต์คุยกันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่จะทำให้ อ่า เราสนุกแล้วก็อาจจะได้อะไรแปลกใหม่เพิ่มขึ้นไปอีกก็ยินดีอย่างยิ่งเลยครับผม อย่างที่ผมบอกเสมอว่าคุณไปพิสูจน์มาด้วยตาเนื้อของคุณเองนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกว่ายินดีเสมอครับที่คุณผู้ชมจะนำคอมเมนต์มาคอมเมนต์กัน รวมถึงได้อะไรหรือว่าคิดเห็นแตกต่างอย่างไรมาคอมเมนต์คุยกัน แต่ก็คอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับผม ผมขอบคุณทุกคอมเมนต์เลย รวมถึงทุกผู้ติดตามที่ติดตามผมและมาช่วยกันทำให้คอมมูนิตี้ดูแล้วอินของเราเนี่ยเติบโตกันไป ผมขอบคุณจากใจจริงๆเลยนะครับผม แล้วถ้าผมหายดีจริงๆเนี่ย แล้วจะนำคอนเทนต์ คอนเทนต์อะไรมาทำเพื่อคุณผู้ชมต่อไปเนี่ย คุณผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็อยากให้ผมไปดูอะไร อยากให้ผมทำอะไร คอมเมนต์กัน แล้วเรามาลองดูกันว่าเราจะทำได้ไหม และอันไหนสนุก อันไหนไม่ดี เราจะมาพูดคุยกันจริงๆครับ อันนี้คือทั้งหมดที่ผมได้จาก The Conjuring ภาคสุดท้ายครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ